ได้เวลาพามากินข้าวกับแม่ซ้อนอีกแล้ว จ่มให้ข้อยว่างานยามใด ถ่ายแต่กูกินข้าว กินก็กินแหน่ กินเดิมๆ เก่าๆ แม่นผู้ใดสิมาเบิ่งแต่กูอยู่นี่พะนะพุ้น กินกับหยัง ปลาจ่อม
ปลาจ่อม
เออ ปลาจ่อม แซ่บคักแม่นบ่
แซ่บ นางเฮ็ดตอนใหญ่ดี
ติ อันใดบ่แซ่บ
อันเนี้ย เอาหนีไปไกลๆ กูโลด
เอาไปไกลบ่ได้ดอกคุณแม่ ต้องกินจักหน่อย กับบักเขือเปาะ แซ่บคักแม่นบ่แม่ หักบักพริกหน่อยตินั่น ระวังเผ็ดเด้อ อีแม่ซ้อนแล้วกินข้าวแซ่บๆ เด้อพี่น้อง แข่งกันนำข่อย เออ ต้มมาพ่อมาแม่สู้หยังหลายแถวซั่น โอ้ย บ่เป็นให้กินผู้เดียว ให้กินนำ อันน่ะ ปลาจ่อม อันนั้นพริกป่นข่อยละลาย ข่อยสิกินเด้อค่ะเด้อ
เออ กูบ่ห่วงดอก
หั่น
กินโลด
เออ ข่อยบ่กินปลาจ่อมดอก เพราะว่าข่อยคงแต่กินยาไป พูดอะ เสียงหยำบักเขือกวดกวด ปานว่าวัยรุ่น ปานว่าวัยรุ่นเด้ แม่ยายพรบ่ได้กินซ้ำเจ้าเด้อ แม่ลูกเจ้าหั่นน่ะ หยำหยังก็บ่ได้ ส้มผักก็ได้จ้ำแต่น้ำ แล้วกินข้าวได้กินข้าวแซ่บอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง ต้มปลานิลก็มีแล้วว่าเอา แม่นบ่แม่ กินแล้วมื้อเว็นนี่แม่นบ่
ก็ยังว่าอยากปลาจ่อม
เออ เออ แซ่บ ปลาจ่อมซื้อมาเมื่อวานนี่จ้ะ เจ้าประจำละ อันใดจังใดก็อย่ามันเถอะเนาะแม่เนาะ
ปลาหัวมันเฒ่าแล้ว
<laughs> เฒ่าแล้วล่ะ อันใดแซ่บก็กินโลดแล้วว่า กินมาแต่ใดแต่ไร กุ้งฝอยแต่กี้ไปสอนทางฝ้ายใส่แล้วว่า ฝ้ายใส่แจ่วห่อไป
ฝ้ายอีหลีเดียว
เต
ก็ยังอยู่เท่านี้ ก็เลยบ่เป็นว่า
เออ กินไข่ขาวแม่ เออ กิน นั่นล่ะ กินแล้วดีเด้อค่ะพี่น้อง เพิ่นว่าเป็นหยังคือให้ยายแต่กินแต่ไข่ต้มแท้ ว่าซั่นว่า กินเพื่อสุขภาพค่ะ
หมอ
หมอว่ากินไข่ต้มไข่ขาวมันดี มันบ่เป็นอัลไซเมอร์ บ่หลงๆ ลืมๆ ลาวก็เก่งแท้เด้ค่ะพี่น้องเด้อ เนี่ย สิว่ากินแต่ไข่ต้ม พวกเจ้าไปกินโลดเด้อ อายุหลายแล้วกินไข่ต้ม เออ ความจงความจำก็บ่หลงๆ ลืมๆ ปานใด <laughs> แต่ลางเทื่อถ่ายคำเดียวก็บ่ได้ดอก ปิ้นไปหน้าอยู่ขนาดบำรุงซุมื้อ
ลบหน้าลบหลังกันด้วยเนาะ
เออ ค่อยๆ จิบเด้อน้ำนั่น อย่าจิบหลายมันสิแค้น ให้ค่อยพากไปเว้าไปนี่ละ บ่เว้าก็ได้ดอกเจ้า <laughs> กินค่อน
กินข้าวน้ำรองน้ำ
อุ้ย แต่จ้ำน้ำอันนี้ก็ลองพอแห้งแล้วล่ะแม่ จ้ำน้ำนี่อืดลองๆ แม่นบ่
แม่น
เออ กับหยังอีก
<laughs>
กับแกงหยังแซ่บที่สุด
แกงหยัง
แกงหยังบ่ได้หยำยาก อื่นไหลลอดโลดนั่น
หน่อไม้ส้ม
นั่น
แกงหน่อไม้ส้ม
เออ แกงหน่อไม้ส้ม ยายพรบ่กินข้าวเดี๋ยวนี้ติ
เด้อ สิกินลงตำบักหุ่งรอบดึกเลยติ
เขาว่าติ
ห่วย ตำบักหุ่งเผ็ด
ๆ เขาว่าติแม่
สิตำบักหุ่งเผ็ด
ๆ ไล่ลงแล้วอ่ะ เออ เขาสิตำบักหุ่งเผ็ดๆ โอ้ย ข้อยตักอีกรอบนึงก็ได้ บ่มีปัญหานะแม่
ลดความอ้วนยัง
เฮ็ดโลด ลุกมาเฮ็ดตอนไหน ข้อยลุกมาตักได้นำ
มื้ออื่นบ่กินดอก
มื้ออื่นบ่กินดอก อีแม่ว่าข้อย คันกินอิ่มแล้ว โอ้ย มื้ออื่นบ่กินข้าวดอก ข้อยอยากกินข้าวเจ้าเด้อ ข้อยหุงข้าวเจ้าไว้ แต่ว่าเจ้าผัดกินข้าวเหนียว เพราะว่าเจ้ากินปลาจ่อม
ข้าวเจ้าก็ดีอยู่นั่นล่ะ
แม่ต้มปลานิลก็แซ่บอยู่เด้ ข้อยซดมื้อเว็นเนี่ย บ่เอาติ
ซดแต่
ลาวกินแล้ว ลาวสิบ่เอาอีกพี่น้อง คันกินแล้วเนี่ยบ่มีการกินอีก แซ่บ กินได้จ้ะพี่น้อง ถ่ายแต่ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าอายุ 90 ปีให้เป็นแรงบันดาลใจ ว่าอยู่กินตามอัตภาพ ตามธรรมชาติอีสานบ้านเฮา มีปลาแดก ปลาร้า ปลาจ่อม ปลาเจ้าก็กินไปตามอัตภาพนี่แหละจ้ะพี่น้อง เออ
มื้อวานกินปูแล้ว
เมื่อวาน <laughs> กินแล้วตื่นขึ้นมาวางได้กินผัดปู